พระพุทธเจ้าท่านจำแนกแจกจ่ายขบวนการนี้ไปกว้างไกล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเหมือนคนในโลกนี้มีตาอยู่3ชนิด คนตาบอดคนตาเดียว คนสองตา นี่อยู่ในกลุ่มของพรหมจรรย์เบื้องต้น อยู่ในกลุ่มของศีล คนตาบอดเป็นไฉน กันวะเนี่ยเขาเกิดมาในโลกนี้เป็นคนอดอยากขาดแคลนข้าวน้ำโภชนะอาหารยานพาหนะ ทั้งไม่มีสติปัญญา ที่จะหาสิ่งเหล่านี้ได้มาโดยชอบธรรมประการใด เป็นคนขาดแคลนทรัพย์ภายนอกข้าวน้ำโภชนะอาหารยานพาหนะ เป็นคนยากจน ซ้ำยังขาดแคลน กัลยาณธรรม ไม่รู้จักแสวงหาคุณธรรม อันเป็นอริยทรัพย์ภายในพวกศรัทธาพวกศีล หิริโอตปะคุณธรรมอันเป็นกุศลเขาไม่รู้จักเขาไม่แสวงหาเลย ถือว่าตาบอดทั้งสองข้าง ทรัพย์ภายนอกก็ไม่ได้ทรัพย์ภายในก็ไม่มีโลกก็ ชอกช้ำธรรมก็สูญเสีย เป็นคนอาภัพนั้นคนตาบอดจนทั้งภายนอกจนทั้งภายใน ภิกษุทั้งหลายคนตาเดียวเป็นไฉน บางคนเกิดมาในโลกนี้ มีสติปัญญาแต่การแสวงหาทรัพย์สมบัติ ข้าวน้ำโภชนะอาหารยวดยานพาหนะเรือกสวนไร่นา เขาเป็นคนมั่งคั่งโดยโภคทรัพย์ ไม่ขาดแคลน ใช้จ่ายเพื่อบำรุงบำเรอกาม แต่เขาไม่มีสติปัญญาที่จะแสวงหาอริยทรัพย์ ส่วนไหนที่เป็นศรัทธาส่วนไหนเป็นศีลเป็นหิริเป็นโอตตัปปะความอายชั่วความกลัวบาปอะไรของเขาก็ไม่มี จาคะปัญญาเขาไม่มีทั้งนั้นพหุสุตตะการสดับตรับฟังเขาไม่มี เขามีแต่ปัญญาแสวงหาทรัพย์ภายนอกส่วนทรัพย์ภายในเขากลายเป็นคนอาภัพคับแค้น เรากล่าวว่าเป็นเหมือนคนตาเดียว กายสะเพทังปรัมมรณาเมื่อเขาแตกกายทำลายขันธ์ตายไปแล้ว ทุกขติงโลกังอุปชติ อันนี้ถือว่าคนตาเดียวหาได้แต่ทรัพย์ภายนอก ทีนี้ คนสองตาเป็นไฉน บางคนในโลกนี้ เกิดมาเขาจะร่ำรวยอยู่ในกองโภคะหรือเขาจะยากจนข้นแค้น ก็ตาม เขาไม่ ย่อท้อไม่หวั่นไหว ไม่ก้มหัวให้แก่ความชั่วร้ายเพราะการแสวงหาเพื่อดำรงอยู่ เขาแสวงหามาเลี้ยงชีพโดยชอบธรรม เมื่อเขาได้มาแล้วเลี้ยงตนเองอยู่เป็นสุขแล้วเขายังตั้งทักขิณาทานอันสูงส่งอันเกื้อกูลแก่สวรรค์ อันเกื้อกูลแก่เหล่าสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลเขายังแสวงหาทรัพย์ภายใน อันจะนำไปสู่ชีวิตที่ดีงาม อุโภ วิชยปฏิปันโนโหติปุคโลเป็นบุคคลผู้ปฏิบัติตนเพื่อชนะโลกทั้งสอง โลกนี้เขาก็ชนะ โลกหน้าเขาก็ชนะ เป็นบุคคลผู้ตั้งมั่นในศีลเป็นอยู่ในธรรม นี่ชื่อว่าเป็นผู้มีศีลนี่ชื่อว่าเป็นผู้มีธรรมนี่ชื่อว่าเป็นคนสองตา กายสะเพทังปรมรณาสุขติงโลกังอุปชติ แต่กายทำลายขันธ์แล้วก็ไปสู่สุคตินันทิโตเทวโลกสมิงโมทันติกามิกามิโน เพลิดเพลินในเทวโลก เป็นนั้นว่าคนสองตาก็คือคนวันนี้พวกสองตา มาแสวงหาทรัพย์ภายในหาศรัทธาหาศีลหาความอายชั่วกลัวบาป มาสดับรับฟังพหุสุตตะ แล้วก็มาแสวงหาจาคะหาปัญญา